สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีชาววันเสาร์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์เฉพาะความรักนะคะ ให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปประจำเดือนกันยายน สองห้าหกสาม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการดูให้กับคนจำนวนมากๆเลยนะคะ ที่เกิดวันเสาร์นะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วดูแล้วก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ ยังไงก็ดูเพื่อความบันเทิงหรือดูเพื่อนำปรับไปใช้เป็นไกด์ไลน์เนาะ ถ้าดูแล้วใช่หรือดูแล้วมันตรงกับเราบ้างนะคะ แต่ถ้าดูแล้วไม่ชอบไม่ใช่ยังไงก็ผ่านไปไม่ต้องซีเรียสนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปนะคะ จะได้ทำคลิปออกมาให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าชาววันเสาร์นะคะ ประจำเดือนกันยายนนี้ ความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ ความรักวันวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้รู้สึกว่าทำอะไรก็ดูแฮปปี้นะคะ ทำอะไรก็มันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าจังหวะที่ดีนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนที่ที่มีความรักนะคะ โดยเฉพาะคนมีคู่นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เด่นเลยทีเดียวนะคะ สำหรับคนที่คบหากันอยู่ก็มีเกณฑ์ข่าวดีนะคะ หรือมีอะไรจังหวะใหม่ๆเข้ามานะคะ โอกาสดีๆในเรื่องของความความเอ่ออะไรที่เราหวังไว้จะสมหวังในช่วงกันยายนนี้นะคะ ก็ถือว่าความรักอยู่ในในเกณฑ์ที่ดีมากดีมากเลยทีเดียวนะคะ มาดูในเรื่องของคนโสดก่อนแล้วกัน มาดูในส่วนของคนโสดเนาะ คนโสดมีเกณฑ์นะคะ คนมาขอความรักมาจีบนะคะ มาขอเป็นแฟนนะคะ ในช่วงนี้รู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าบางคนเนี่ยเคยไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะคะ ว่าอยากได้คู่แบบนั้นแบบนี้ มันเหมือนกับ อ่ะถึงเวลาที่เขาจะประทานพรให้เราแหละนะคะ หรือถึงเวลาที่เราต้องเจอคู่ละนะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ได้สมหวังสักทีนะคะ แต่คนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของอาจจะเข้ามาใน ในส่วนของเอ่อ ดูดูไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะดูจริงจังกับเราสักเท่าไหร่ เหมือนกับคนที่จะเป็นลักษณะของคนปากแข็ง คนเฉยๆเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นอะไรที่บางครั้งคนก็อาจจะมี คุณก็อาจจะมีคนแอบชอบ แต่คุณอาจจะไม่รู้นะคะ ในช่วงกันยายนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี เพราะว่าเขาก็อาจจะมองมองเราอยู่ แต่อาจจะไม่ได้บอกหรอกนะคะว่ารักนู่นนี่นั่นนะคะ แต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี คุณจะได้เจอคนที่ที่ลักษณะที่คุณขอไว้นะคะ อย่างเช่นบางคนไปขอ คู่ต่างชาตินะคะก็อาจจะได้เจอในโซเชียลต่างๆหรือมีคนแนะนำให้นะคะหรืออาจจะได้เจอกันโดยบังเอิญก็ได้นะคะหรือบางคน อาจจะไปขอคนรูปร่างลักษณะโน่นนี่นั่นหรือคน ที่เป็นสัญลักษณ์ เหมือนกับคนรูปร่างสูงขาวอะไรเงี้ยมันก็จะได้ตามที่เราขอนะคะในช่วงกันยายนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีจังหวะที่ดีอาจจะเจอคู่คู่ก็ได้นะคะแต่มันจะเป็นในลักษณะของอาจจะ ได้เจอคนที่ที่ดูแล้วมันจะเป็นในลักษณะของบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้ดั่งใจเราซะทีเดียวอย่างเช่นได้ได้ได้ดั่งใจอย่างเช่นอยากได้ต่างชาติก็จะได้แต่อาจจะด้วยการที่นิสัยเขาก็อาจจะต้องปรับกับเราเยอะอะไรเงี้ยนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นคนต่างชาติหรือคนไทยนะคะเหมือนกับนิสัยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะค้านกันหรือ ไม่ไม่ได้ศีลเสมอกันสักเท่าไหร่อย่างเช่นรักต่างวัยอย่างเงี้ยเราก็ต้องปรับเข้าหากันอย่างอายุอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นลักษณะนี้แค่นั้นแต่โดยรวมก็ถือว่าสมหวังนะคะได้ตามที่ขอเนาะค่ะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดนะคะทีนี้มาดูในส่วนของคนที่คบหากันบ้างนะคะคบหากันนะคะบางคนอาจจะคบอยู่กับต่างชาติก็ได้นะคะเพราะว่าดวงของคนวันเสาร์เนี่ยมีเกณฑ์ได้เจอคู่ต่างชาตินะคะหรือได้คู่ต่างชาติในช่วงกันยายนเนี้ยถ้าคนที่คบหากันอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์เหมือนกับ คนรักเก่ากลับมาหรือคนที่เคยเคยมาหาจะมาอีกอะไรเงี้ยนะคะอย่างเช่นคนที่อยู่ต่างประเทศก็จะเดินทางมาหาในเร็วๆนี้นะคะหรือได้ข่าวดีในเร็วๆนี้ได้เจอกันแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเหมือนความรักมันก็ยังมันก็ยังเป็นการรอคอยอยู่แต่เป็นการรอคอยที่สมหวังนะคะความรักดูนิ่งๆแต่เหมือนกับว่า เหมือนบางคนอาจจะคิดว่ามีมีแฟนเหมือนไม่เหมือนไม่มีอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ใกล้กันอย่างเช่นคนที่มีแฟนต่างชาติหรือมีแฟนต่างจังหวัดต่างต่างภาคกันภาคใต้ภาคเหนืออะไรเงี้ยนะคะหรืออ่าไม่ได้อยู่ในในโซนเดียวกันจังหวัดเดียวกันเนี่ยนะคะมันก็เลยเป็นอะไรที่ดูนิ่งนะเพราะว่ามันไม่ได้เจอกันความสัมพันธ์มันก็ยังยังคุยแต่ว่ามันก็ยังคุยกันได้ทุกวันด้วยด้วยเมสเสจอะไรเงี้ยนะคะโดยรวมก็ถือว่าดีนะคะดีแต่ว่ามันก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้มาเจอกันหรือเจออะไรที่เก่าๆหรือไปเที่ยวด้วยกันสถานที่เดิมๆอย่างนี้ก็ได้นะคะมีแผนว่าจะไปที่เดิมๆอะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะไปในลักษณะของเอ่อทะเลภูเขานะคะหรือไปเที่ยว บ้านเกิดอะไรเงี้ยนะคะก็ได้นะมีเกณฑ์ได้เจอคนเก่าๆสถานที่เก่าๆอะไรเงี้ยนะคะโดยเฉพาะคนที่เหมือนกับว่าถ้า ถ้าคบกันอยู่นะคะเหมือนเหมือนเหมือนจีบกันอยู่หรือคบหากันอยู่เนี่ยนะคะมีเกณฑ์เหมือนกับว่าทะเลาะกันแล้วเงียบหายไปก็มีเกณฑ์ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหรือคุยกันอีกครั้งอะไรเงี้ยนะคะก็ยังยังคุณก็เหมือนกับว่าคุณยังรออยู่ตรงนี้นะนะคะเขาก็จะกลับมาอะไรเงี้ยนะคือคุณรออยู่ตรงนี้หมายถึงว่าคุณยังโสดนะอะไรเงี้ยนะคะจะเป็นสถานการณ์อย่างนั้นนะคะสำหรับคนที่คบหากันอยู่แล้วอยู่ๆก็มีการหายไปหรืองอนกันอะไรเงี้ยนะคะสถานการณ์ไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยนะคะก็จะกลับมา ชัดเจนหรือกลับมาเพื่อจะ การเริ่มต้นใหม่ที่ที่เหมือนกับว่ากับคนเก่าๆก็ได้นะคะในช่วงนี้สำหรับคนที่มีแฟนคบหากันนะคะไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของเอ่อ คบกันอยู่ดีแล้วเลิกกันไปก็มีเกณฑ์กลับมาอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่แต่งงานแล้วบ้างนะคะแต่งงานมีข่าวดีแน่นอนนะคะในช่วง กันยายนนี้มีมีมีเกณฑ์ได้ข่าวดีเรื่องบุตรนะคะท้องอะไรเงี้ยนะคะถ้าโดยเฉพาะบางคนรอคอยมานานหรือไม่ได้ตั้งใจก็ก็ดีนะคะแต่ว่ามันจะมีข่าวดีในเรื่องของการมีบุตรในช่วงกันยายนนี้แน่นอนนะคะแต่โดยรวมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่ทั้งทั้งสองเลยทั้งสถานะที่ คบหากันอยู่แล้วแต่งงานกันกันแล้วนะแต่การแต่งคนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยจะได้ข่าวดีเรื่องบุตรเนาะแล้วก็มีข่าวดีเรื่องการเงินนะคะในเรื่องของบางคนอาจจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่นะคะหรือ ได้โชคลาภเข้ามากับคู่นะคู่ให้โชคให้ลาภอะไรเงี้ยนะคะก็จะได้รับมรดกจากของคู่ก็ได้นะคะหรือจะเป็นในลักษณะของเอ่อ อาจจะเป็นอยู่ดีๆได้โชคลาภแบบฟลุกๆอาจจะเป็นได้จากคู่ของคุณอะไรเงี้ยนะคะเพราะมันดวงมันมันมาเชื่อมโยงกับความรักกันเนาะนะคะแล้วมันก็จะได้จากคนที่เรารักอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ดีมากๆทำอะไรสำเร็จนะคะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาในสิ่งที่ผ่านมานะคะในเรื่องของการเงินการงานหรือเรื่องการมีปากเสียงกันก็ตามนะคะในในคนที่มีชีวิตคู่น่ะช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ปรับเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนแปลงนะคะที่ดีขึ้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงน่ะจะดีขึ้นมากๆนะคะแล้วก็สมหวังนะคะอย่างที่คุณคิดไว้หรือหวังไว้บางคนหวังไว้คิดไว้อาจจะไม่ได้ คิดว่ามันจะเร็วขนาดนี้หรือไม่ได้สมหวังอะไรเงี้ยนะคะ มันก็มีเกณฑ์ได้อย่างเช่นบางคนอยากได้บุตรก็จะได้อะไรเงี้ยบางคนอยากได้ที่ดินใหม่นะคะอยากสร้างบ้านใหม่กับครอบครัวก็จะได้นะคะในช่วงกันยายนนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะมีข่าวดีเรื่องเอ่อเงินเงินทองทองมีข่าวดีเรื่องเอ่อลูกมีข่าวดีในเรื่องของการงานนู่นนี่นั่นของคู่อะไรเงี้ยนะคะถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะเป็นอะไรที่สมหวังนะคะในช่วงกันยายนนี้ถือว่า ดีดีทั้งสามสถานะเลยที่แยกให้นะคะทั้งคนโสดที่โสดจริงๆทั้งคนที่คบหากันอยู่ทั้งสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนและชัดเจนเนี่ยก็อาจจะ สถานการณ์มันก็จะเปลี่ยนไปในทางที่ชัดเจนขึ้นดีขึ้นนะคะคนที่มีคู่แต่งงานแล้วก็มีเกณฑ์คำมีเกณฑ์ข่าวดีเรื่องบุตรมีเกณฑ์ที่เหมือนกับว่าสร้างครอบครัวนะคะเป็นเป็นที่มั่นคงด้วยกันอะไรเงี้ยนะคะมันมีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันร่วมกันอย่างเช่นถ้าไม่มีไม่มีบ้านด้วยกันก็อาจจะมีไม่ได้ซื้อทรัพย์สินอะไรด้วยกันก็จะได้อะไรเงี้ยนะคะเป็นการที่เหมือนกับ ได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาให้เติมเต็มคำว่าครอบครัวให้ดีขึ้นนะคะก็ยินดีกับชาววันเสาร์ด้วยนะคะรู้สึกว่าเป็นเดือนแห่งความสมหวังนะคะสำหรับความรักนะคะไม่ว่าจะคุณจะหวังในเรื่องใดๆตั้ง ต่างก็ตามนะกับคนรักเนี่ยก็จะได้ดังใจในช่วงกันยายนนี้นะคะที่ผ่านมาบางครั้งอาจจะ ผิดใจกันบ้างหรือติดขัดกันบ้างแต่ช่วง กันยายนนี้เป็นอะไรที่เหมือนเข้าใจกันหวานกันขึ้นหวานขึ้นเข้าใจกันขึ้นพูดกันง่ายขึ้นนะคะแล้วก็ เหมือนกับจะไม่ไม่มีเกณฑ์เหมือนกับถ้าปรึกษาอะไรจะไม่มีเกณฑ์มันขัดแย้งกันนะคะเหมือนกับจะเห็นคล้อยตามกันไปอะไรเงี้ยร่วมมือร่วมใจกันไปก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะสำหรับคนวันเสาร์นะคะประจำเดือนกันยายนนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกันด้วยนะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะประจำเดือนตุลาคมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ